ชาดา ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะวิก็จะมา unbox เจ้ากล่องตรงนี้เลยค่ะ ข้างในนะคะคือหมอนนวดประคบคอนะคะ จาก Homemi นะคะ ด้านในจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เจ้าตัวหมอนนวดประคบคอจาก Homemi ตัวนี้นะคะ สามารถนวดประคบคอได้นะคะ บ่าไหล่ได้เหมือนกันนะคะ เปิดออกมานะคะ ด้านในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีถุงซิปล็อกแบบนี้ใส่หมอนมานะคะ นี่ ใส่มีซิปล็อกแบบนี้มาอย่างดีนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะมีคู่มือนะคะ ซึ่งคู่มือก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ นี่ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้นะคะ สายชาร์จของเขาก็จะเป็น Type ยู เอส บี ซี นะคะ นี่ ก็ใบเล็กๆ อันนี้เดี๋ยวขอดูก่อนว่าคืออะไร อ๋อ ก็คือเงื่อนไขการเคลมสินค้านะคะ การรับประกันสินค้านะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเจ้าตัวหมอนนวดนะคะ ประคบคอกัน อ่านข้างกล่องก่อน สำหรับเจ้าตัวหมอนนวดประคบคอจาก Homemi นะคะ หรือ Homemi Neck Massager นะคะ ก็จะ อ๋อ นี่ เขาบอกว่าจะมีปุ่มนวดนะคะ เป็นปุ่มนะคะ ยี่สิบสี่ ปุ่มนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็คือ Super Comfort นะคะ เนื่องจากตัวหมอนนวดเนี่ย เดี๋ยวแกะให้ดูแป๊บนึงนะคะ ตัวหมอนนะคะ วัสดุค่ะ เขาผลิตมาจาก เอ่อ Memory Foam นะคะ ซึ่งข้อดีของ Memory Foam นะคะ คือคืนตัวได้ง่าย แล้วก็มีความนุ่มสบายนะคะ แล้วก็ เอ่อ อุณหภูมินะคะ สามารถทำอุณหภูมิประคบร้อนนะคะ ได้อยู่ที่ สี่สิบสอง องศานะคะ เป็นอุณหภูมิคงที่นะคะ แล้วก็มีระดับความสั่นนะคะ แรง สาม เลเวลนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ อยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์นะคะ ก็เขาเคลมมาว่านะคะ ชาร์จเต็มหนึ่งครั้งสามารถใช้งานได้ติดต่อกัน แปด วันนะคะ แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะ อ่า แล้วก็เจ้าตัว อ่า หมอนนวดประคบคอตัวนี้นะคะ เขาสามารถหมุนนวดนะคะ ได้สองทิศทางนะคะ สองแบบก็คือแบบทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็แบบตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะคะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่ามันสามารถนวดได้สองด้านนะ สองด้านก็คือ อ่า ให้สังเกตจากตรงนี้นะคะ สมมุติอันนี้อยู่ด้านขวาใช่ไหม อันนี้คือหนึ่งด้าน แล้วก็กลับ อันนี้อยู่ด้านซ้ายสองด้านนะคะ จะต่างกันยังไง เจ้าตัว อ่า ตัวนวดตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นรูปแบบอย่างเงี้ย ถ้า ทรงทางด้านแคบขึ้นข้างบนใหญ่นะคะ จะช่วยนวดประคบคอบนนะคะ แต่ถ้าตัวทรงแคบอะค่ะอยู่ด้านล่างจะเป็นการช่วยนวดประคบคอหรือบ่าหรือไหล่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มกันนะคะ นี่ค่ะ แกะออกมาเขาก็จะมีเรียงกันนะคะ สี่ปุ่มคือปุ่ม power เปิดปิดนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มวนเข็มทวนเข็มนาฬิกานะคะ ทิศทางของการนวดนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกนะคะ เป็นระดับการนวดนะคะ สาม เลเวลนะคะ ส่วนนี้เป็นคลื่นๆก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นประคบร้อนประคบเย็นได้ โดยที่อุณหภูมิของประคบร้อนจะอยู่ที่ สี่สิบสอง องศาแบบคงที่นะคะ แล้วส่วนตรงนี้ก็คือ เอ่อ ที่ชาร์จแบตนะคะ นี่ค่ะ เปิดออกมาก็จะใส่ชาร์จแบตได้นะคะ เดี๋ยวลองใช้งานกันนะคะ นี่ค่ะ เปิดปุ่ม power พอปุ่ม power เปิดนะคะ ก็จะขึ้นไฟสีฟ้านะคะ ข้างในก็จะสั่นๆ ถ้าทุกคนเห็นไม่ชัดวิจะเปิดเป็นตัว เอ่อ ประคบร้อนนะคะ ไฟแดงก็จะขึ้นอย่างนี้ ทุกคนเห็นไหมคะ การหมุนอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูโหดีอะทุกคน ก็ถ้าใช้นวดๆไปก็เพลินดีนะคะ แล้วก็สบาย อันนี้ตอนนี้กำลังนวดช่วงคอล่างนะคะ ช่วงบ่าอยู่ แต่ สี่สิบสอง องศาวิคิดว่าจะร้อนกว่านี้นะ แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะอ๋อ เวลานวดๆไปค่ะ เขาจะมีจังหวะหยุดด้วยนะคะอา พอนวดไปสักพักหนึ่งค่ะ มัน มันรู้สึกสบายอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เพลินเลย เพลินดีค่ะ ถ้าใครสนใจเจ้าตัวหมอนนวดประคบคอจาก Homemi นะคะ จากราคาปกตินะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ Homemi เขาให้ราคาพิเศษค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ สาม ช่องทางค่ะ คือ หนึ่ง Homemi Shopee Mall นะคะ สอง Homemi TikTok Shop นะคะ แล้วก็ สาม Homemi Knock Knock นะคะ ถ้าสนใจก็ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ แล้วก็ Homemi นะคะ เขามีรับประกันสินค้าศูนย์ไทย หนึ่ง ปีนะคะ ถ้าซื้อสินค้าไปนะคะ สินค้ามีปัญหาสามารถเปลี่ยนได้ภายใน เจ็ด วันหลังจากวันที่ได้รับสินค้าค่ะ สามารถออกใบกำกับภาษีได้เต็มรูปแบบนะคะ แล้วก็มีศูนย์บริการนะคะ ดูแลตลอดอายุการใช้งานนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะคะ วันนี้วิไปแล้ว บ๊ายบาย